มึงเช็ดหน้าเรียนได้เหรอ
นะ โอ้มึงจะขี้อะไรแม่ง โอ้โห
น้องเรียนอะไรครับ เอ็ม ที ซี ที่ไหน
สื่อสารมวลชน
นิเทศเหรอ
คล้ายๆแต่มันสอง
อันนี้ต้องไม่ตกนะ
เทคโน
ก็ยังไงมันก็นั่งก็นั่งข้างๆนั่งรอนั่งรอ นั่งมา
ข่าวนี้เทคโนต้องรู้จักนี้
ตั้งหูนะ
เป็นไปนะ
ตั้งหูนะ
เดี๋ยวให้ลูกนั่งก่อน
พี่เอก็นั่งพี่เอก็นั่ง
เนี่ย
ไปนั่งไปนั่ง
ไปนะไปไม่ต้อง
ไปนั่ง ไปนั่ง
ไม่มีอะไรพิสดารและอันตรายในมื้ออาหารทะเลที่น่ากิน แต่มันคงจะดูหรูผิดปกติ เมื่อมื้อเย็นของคุณคือหมึกยาวเจ็ดเมตร ที่แสดงอยู่ที่อควาเรียมในออสเตรเลีย ปีศาจร้ายทะเลลึกนี้ชื่ออาร์
เรียกได้เลยเนาะ
แต่เขาถูกลูกเรือใช้คนทำหัวไหลลงซึ่งด้านหนึ่งก็บีบหัวใจ
อ่าถ้าจะโผล่มาแล้วบอกว่าคุณเกียรติศักดิ์เชิญค่ะ แล้วหนูก็ค่ะ
เสียงดังนะ
ฮะ
เกียรติศักดิ์เชิญค่ะ คัดค่ะ
หลอกหลอก
อีกรอบค่ะ
อย่าว่าเลย คนละพันได้ไหม คนละพันได้ไหม
มาถึงก็เปิดก่อน ตามสบายเลยนะจ๊ะนี่ธรรมชาติ
เนี่ยไอ้เหี้ยนี่
ส่งเสียงได้
กูเลงอยู่
พี่มาทำฟัน
เดี๋ยวรอก่อนนี่มานี่รอก่อนไม้รอก่อนคุณเกียรติศักดิ์ค่ะ
น้องแนวคุณหลวง
ต้องจินตนาการตามครับพี่ ว่าให้คุณพ่อมันรับกับ